โอ้ย โอเค อ่ะครับสวัสดีครับนี่เจอจะมาครับนี่นำสถานตรวจเช็ค ซ่อมเมนบอร์ดเครื่องซักผ้านะครับ Electrolux ครับที่เพื่อนช่าง จากกาฬสินธุ์ส่งมานะครับต่างจังหวัดนะครับ โอเคไม่รู้ยังไม่แน่ใจอาการมันครับ แต่เขาบอกว่ามันไม่ติดนะครับ ก็มีส่งหน้าจอมาด้วยเขาบอกว่าจอแสดงผลเนี่ยไม่ ไม่พังนะครับ โอเคมีบอร์ดนี้มา รุ่นไม่มั่นใจนะครับแต่มีโค้ดประมาณนี้ สิบเจ็ดเดือนหนึ่งสองพันสิบสาม โอเคตัวนี้ก็จะมี ไอ ซี Supply นะมีร่องรอยการซ่อมมานะครับเบอร์ก็ แอล เอ็น เค สามศูนย์หก พี เอ็น นะครับ นี่ก็จะมี พี ที ซี ด้วย เป็น ที ซี แล้วก็มีสัญลักษณ์เขียนว่าไฟ เอ ซี หนึ่ง เอ ซี สอง Common นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นพวกไตแอกนะครับ ถ้าได้เห็น เบอร์ ที เอ ที เอ สี่ สอง วาย มันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ จะย้อนแสงนะ โอเคพอเห็นนะครับ โฟกัสนะ มาจะเช็ค ขาเข้าไฟ เอ ซี จุดนี้นะครับ ตั้งมิเตอร์ เข็มนะครับ มัลติมิเตอร์เนี่ย วัดนี้นะครับ เอ ซี หนึ่ง เอ ซี สอง นะครับ ตั้งคูณหนึ่งนะครับ ไม่ขึ้นนะครับสลับด้าน ขึ้นขึ้นครั้งหนึ่งแล้วก็ลงนะครับ โอเค เดี๋ยวลองต่อแรงไฟดูนะครับ ผ่านโหลดร้อยวัตต์นะฮะผ่านหลอดไฟ จุดนั้นนะ โอเค แต่ตรงนี้ต้องบักกีนะครับบักกีตรงนี้เลย ตัวนี้มีผ่านไดโอดบิดแล้วก็ C filter อยู่ ผ่านองค์ผ่าน L ตัวนี้ก็เท่าไหร่ สี่จุดเจ็ด ไมโคร สี่ร้อยโวลต์นะครับ สองตัว อ่ะโอเคครับตอนนี้ก็บักกีสายไฟ เอ ซี เข้าจุดนี้แล้ว เสียบปลั๊กผ่านโหลดนะครับแล้วถ่ายไปที่หลอดไฟ ปาบ โอ้สว่างจ้าเลยนะครับ แสดงว่าช็อตนะ อ่ะดับแล้ว สว่างแป๊บเดียวดับ เพราะว่าสีเก็บบรรจุอ่ะ สว่างแป๊บเดียวแล้วก็ดับไปนะครับ เป็นตั้ง เอ ซี สองร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ แต่ก็อาจจะมองๆหน่อยนะครับ เอ ซี เข้าแล้วนะฮะ ร้อยห้าสิบ แล้วก็ตั้ง ดี ซี หนึ่งพัน โวลต์นะครับ ดี ซี บวกลบตัวนี้มีหรือยัง จิ้มยากนะ อ้าว ดี ซี ไม่ขึ้นนะ เอ ซี ก็เข้านี่หว่า ขอไล่ดูก่อนนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง โอเครู้แล้ว ตัวนี้ไฟ เอ ซี ผ่านแป๊บเดียวแล้ว พี ซี ซี ตัวนี้จะร้อนจัดนะครับ R เออเขาเรียก อาร์ ที อาร์ ที หนึ่ง ตัวนี้จะร้อนจัด แสดงว่าน่าจะมีโหลดที่ตัว ไอ ซี นะครับ ตำแหน่ง ยู สอง นี่น่าจะมีปัญหาแล้วครับ ก็คือไฟ ไดโอดผ่านไดโอดฟัน C จ่ายปุ๊บสมมติมีโหลดกระแส แต่ก่อนสมัยก่อนจะเป็น R นะ R จะขาดนะฮะตอนนี้ไม่ไม่ขาดนะครับเพราะว่า กระแสไหลผ่านตัวเขามันจะร้อนนะครับตอนนี้จะร้อนจับดูจะร้อนจีเลย โอเคนี่ต้องถอดดู ไอ ซี นะครับ ไอ ซี ตัวนี้ดูวัดดูก็ได้ อยากแกะแป๊บนึง